ถ้าพ่อแม่พี่ยอมใจอ่อนแล้วเนี่ย เราสองคนแต่งงานกันนะ พี่ว่าจะจัดงานแต่งเล็กๆอ่ะ แบบผูกข้อมือกันไปก่อน แล้วหลังจากนั้นพี่ค่อยไปขอขมาลุงเทพกับน้าออน ถึงตอนนั้นแล้วเนี่ย พี่ว่าน้าออนกับลุงเทพเนี่ย น่าจะไม่ขัดอะไรแล้ว เพนว่ายังไง
แต่ถ้าพ่อกับแม่ไม่ยอม แล้วโกรธเพนไปตลอดชีวิต เพนคงไม่มีความสุข
พี่เข้าใจ แต่ถ้าไอ้พงศักดิ์มันยังรู้ว่าเราสองคนไม่แต่งงานกันเนี่ย มันก็ยังตามรังควานเราอยู่นะ แต่ถ้ามันรู้แล้วว่าเราสองคนแต่งงานกัน มันก็อาจจะเลิกยุ่งกับเราก็ได้ โอ้ย ไม่เอาไม่เครียดสิ อืม นะ ค่อยๆคิด เพราะถึงยังไงเนี่ย พี่ก็ยอมรับในการตัดสินใจของเพนอยู่แล้ว พี่เชื่อว่าสักวัน พ่อแม่ของเรา จะต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับ
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่าง เปิดทางให้สมดังใจ ถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง คือเธอที่หวัง ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน ให้คอยกังวล ให้ทนบนทางไปฝัน
จะรอวันนั้น รอวันที่ฝันเป็นจริง ได้ทำในสิ่งที่รักและคนเชื่อมั่น มีเธอเคียงข้างร่วมทางอย่างเข้าใจกัน ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี
ขอเพียงเธอรอ อย่าลาอย่าร้างไมตรี เป
คู่ชีวิตในยามที่มีวันนั้น
อันนี้ พี่ขอจองไว้ก่อนได้ไหม พี่รักเพนนะ
เพนก็รักพี่นะ